อะไร mystery เหรอ
นี่กำลังโหลดเข้า
mystery ball อ่ะ
เออใช่ใช่คือบอลมีพลังอ่ะ
คือยังไงบอลมีพลังไฟลุกเหรอ
เออคือมึงคือมันจะ
เฮ้
นี่เห็นไหม
ย
มึงเห็นไหม passing บอลมันว่าอะไรรู้ไหมว่าส่งบอลแม่น แล้วถ้าบอลออกจากนอกสนามมันจะเปลี่ยน ข้างบนเว้ยเห็นปะ
อ๋อ
เนี่ย
passing boost อะนะ ยังไง โอ้เขาบอกให้ส่งบอลยิงบอลไม่ตรงนะฮะ
นี่ นี่มันเปลี่ยนแล้วมัน เปลี่ยนแล้ว
speed boost คือ
คือตัวมันจะวิ่งเร็ว
นอเฮ้ย โอ้นี่แหละโอ้ นี่เสร็จละไปละ
เอ้ย
แม้กระทั่งกองหลังก็ยังวิ่งเร็วยังไงคริสติโน่เอ้ยโรนัลโดอย่างเดียว โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย นี่ขี้โกงชิบหายเลยวะ บอลประตูยังยืนเฉยอยู่เลย
ท่าไก่อะ
passing คูณ2นี่คืออะไรอ่ะ
คือส่งบอลดีคูณสองมันจะคูณไปเรื่อยเว้ย มันจะวิ่งคูณสองมันตันคูณสามอะแล้วมึงลองคิดว่าวิ่งคูณสามดิ
ตัวนั้นนะ
โซนิก
<laughs> มองใครไม่รู้เรื่อง มานะ ยังรับได้อยู่
อันนี้คือเปลี่ยนละ
โอ้โห
อุ้ยยุทธชูติ้ง
แล้วมาอยู่ฝั่งกูตรงนี้ ไปฮะจังหวะนี้ เฮ้ยนี่แย่งกูแย่ง
มามา
โอ้ยเดี๋ยว
แรงว่าแรงว่า
เอาวะ Mystery Ball
คุยชูติ้งมาว่ะโอ้โห
เฮ้ยทำไมมันได้ตั้งแต่ต้นเลยวะ
มันสูงไหม
แย่จัง
นี่ครับ
แย่จังแย่จัง
คุมบอล
แย่จัง จะยิงเลยหรือเปล่าจะ
อุ้ย ดูดิดูดิ
เสร็จกูละ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมขอไปละลูกนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมึงบ้าไปเนี่ยไอ้สอง Speed boost มาละถึงเวลา counter attack
Short corner taken.
<laughs> ไม่ไหวแล้ว ปวดขาวิ่ง อันนี้อะไรมาแล้ว
Dribbling boost คือว่าแย่งยาก
มันเหมือนวิ่งเร็วเลยนะ น่ะ แข็งแกร่งหรือเปล่า
ดออิงคือเหมือนเปิดบอลโค้งอะวะ
มัน dribbling มันเป็น dribbling ไม่ใช่เหรอ dribbling มันจะโค้งอะความโค้ง
เออ ใช่ curve ก็โค้ง C U R V R E อะ
ใช่ ใช่เลย ขอละกัน ตะข่ายแทบขาดซึบะสะบอก
มึงเห็นประตูไหม
เดี๋ยวดูดิ
มึงดูประตูนะ
ยังไม่ทันล้มเลย
มึงเห็นตรงใต้ประตูไหมแม่งเด้งอะ
เออ แล้วมึงก็ได้เหรอ แย่แล้วนน วิ่งไม่ทัน แล้ว
A lovely attempt. Oh, we have just witnessed a special moment.
เป็ดกักกับ เสร็จกุลา โอ้โห จังหวะนี้
เฮ้ย
ขอละกัน เฮ้ย
ได้เลย
จานไม่ได้ เอาแล้วเป็น เอากูไม่อยาก
ส่งบอล
อันเนี้ยไม่อยากยิงอ่ะทำไงอ่ะ
ก็กดส่งบอลให้เพื่อนไง
เอาเขาส่งบอลเลยเหรอ
กดอาล็อกกดอาล็อกไปทางเพื่อน
He's played it short here. Really good reading of the game to win possession back. Attack looks promising.
โอ้โห วิ่งไม่ทันต้องกดย้ำๆชิบหายแล้ว
And a goal here.
ไอ้ยุ้ยเห็นไหมแม่งโค้งแม่งโค้งเข้าหัวเลยอะ
เอาไปกินซะ เออขี้โกง
It might be on for them. Now Ramsey.
โอ้โห
อุ้ยหมดเวลาแล้วเอ้ยมึงเอ้ยมึงนะมึง
เบรกไงวะ แล้วทำไมเพื่อนมึงแย่งบอลนะ
เอา เอาไอ้
Do they mean business on this occasion?
โอ้โหมึงดูเรวานดิแม่งหาช่องแบบ
It's there for him. And it's a goal.
เย่
Level again. What a match this is turning out to be.
วิ่งหนีเพื่อน
โรนัลโด
โอ้ยคูณสอง พอคุณบ้าเปล่าเนี่ยบ้าเปล่าเนี่ย
And what's more, it's worth two.
ไอ้หนุ่มตีนหนัก
แรงวะไอ้เหี้ยโรเบโตคาร์ลอส คือแบบว่าถ้าแบบ
It's a blistering strike. He's so far
โอ้โหแบบโอ้โหแบบแม่งเข้าข้อ คือแบบว่าแบบรองเท้ายุ่ยอ่ะ
เอ้ยสีชมพูนี่คืออะไรอะ
ไปดูดิ อ๋อไอ้นี่คือว่าออบูคือ
ออบูททุกอย่าง
ทุกอย่าง
มาละ
ไอ้เหี้ยคูณสาม
กูเป็นคนโชคดีที่สุดในโลก ขอไปก่อนละ
เย็นลองยิงดิลองยิงดิ
Plenty of options. There to win it back.
กู ลืมอ่ะไอ้ยิงตัวไหนยิงสี่เหลี่ยมไปกดโอ <coughs> ไม่โอ้โหเสียดายบูท
Count as three.
Well, they really took advantage of the mystery ball there. The fans are really loving this.
หลอกเฉยๆนี่หลอกหลอกปึ๊บ
Ronaldo. Lewandowski. Oh, he's through here.
โอ้โห
เยี่ยมครับ 13-6 ครับผมเอ้ยตะกี้กู4ไม่ใช่เหรอแต่มัน6วะ
Play there for all of them. Important the players pick.
เว้ยเลย
The contest
เล่นตอนนี้พอนะไปแล้ว
as far as the visitors
ตอนเนี้ยเหรอ
เออ
ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ดี